พอดีก็ไม่ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ นาคราชนะคะ และวันนี้นะคะอาจารย์จะมาตอบคำถามนะคะที่หลายๆท่านอยากจะทราบนะคะ ว่าประวัติของการปั่นธรรมนั้นมาจากที่ไหนนะคะ เริ่มแรกเป็นมายังไงนะคะ การปั่นธรรมนะคะ การปั่นธรรมนั้นมีมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่คนส่วนใหญ่นั้นจะไม่ค่อยได้ปั่นธรรมเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าธรรมนี้จะเกิดจากผู้ปฏิบัติจริงๆในสมัยก่อนนะคะ เกจิอาจารย์หลายๆท่านนะคะ ท่านก็ปั่นนะคะ และก็คุณตาคุณยายของอาจารย์ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ท่านได้ปั่นธรรม เมื่อสมัยก่อนโน้นนะคะ ตอนที่อาจารย์ยังเป็นเด็กนะคะ อาจารย์เคยเห็นคุณยายนะคะ คุณยายของอาจารย์เองนะคะ ท่านปั่นธรรม แต่ว่าอาจารย์ไม่รู้เลยนะคะว่า เอ่อเรียกว่าการปั่นธรรม อาจารย์ก็เคยสงสัยว่ายายอ่ะสวดมนต์อะไรนะคะ คุณยายของอาจารย์นะคะ สวดมนต์อะไรถึงแบบเฮ้ยถึงภาษาแปลกๆนะคะ แต่อาจารย์เห็นคุณยายของอาจารย์นะคะ สวดพุทธก่อน สวดมนต์พุทธก่อนนะคะ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน แล้วก็คุณยายของอาจารย์ก็จะมาปั่นธรรมค่ะ ซึ่งการปั่นธรรมนะคะ อาจารย์ตอนนั้นอาจารย์ยังเด็กมากนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ทราบได้เลยค่ะว่าธรรมนั้นคุณยายได้มาจากที่ใด นะคะ แต่ที่อาจารย์เห็นและก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณยายนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กอาจารย์จะคลุกคลีอยู่กับคุณยายตลอดนะคะ คุณยายทำอะไรอาจารย์ก็จะแอบดูนะคะ เราเป็นเด็กที่แบบว่า ชอบสังเกตดูนะคะ อาจารย์ก็จะเห็นคุณยายของอาจารย์สวดพุทธเสร็จ แล้วก็ปั่นธรรมเร็วๆเรื่อยๆนะคะ ธรรมนั้นก็จะเริ่มเป็นภาษาขึ้นมาหลากหลายภาษานะคะ แต่เราเป็นด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่ได้สังเกตอะไร แต่เรารู้ว่าธรรมนี้มีมานาน ทำไมอาจารย์รู้ รู้ไหมคะ ก็เพราะว่าวันนี้อาจารย์ได้มาเดินทางสายนี้ อาจารย์เลยย้อนกลับไปในวัยเด็กว่า เคยเห็นคุณยาย และไม่ใช่แค่คุณยายของอาจารย์เองนะคะ และก็เป็นคุณยายที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นะคะ ในสมัยนั้นต้องขอเล่าเรื่องกลับไปก่อนนะคะ ในสมัยนั้นอาจารย์ไปวิ่งเล่น อาจารย์ไปวิ่งเล่นที่บ้านของเพื่อน นะคะ ประถม น่าจะอยู่ช่วงประถมนะคะ อาจารย์ก็ไปวิ่งเล่นบ้านเพื่อน และทีนี้ อาจารย์ก็แอบได้ยิน แอบได้ยินเสียงสวด สวดมนต์ ทีนี้พอได้ยินเสียงสวดมนต์เพื่อนของอาจารย์นะคะ ก็หัวเราะ หัวเราะ หัวเราะชอบใจดูตลกอะค่ะ ดูตลกมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์แต่อาจารย์ไม่ตลกนะคะ อาจารย์เกิดความสงสัยในทันทีว่า เอ๊ะ ทำไมยายของฉันก็สวดแบบนี้ เฮ้ย และทำไมยายของเพื่อนก็สวดเหมือนกัน แต่ด้วยความเป็นเด็กเราก็เก็บคำถามนี้ไว้ในใจ เราไม่เคยถามคุณยายของเรานะคะ เพราะเราเด็ก <laughs> เพราะความเด็กและก็ความไร้เดียงสาของเราเองนี่แหละค่ะ ทีนี้นะคะ เกิดความสงสัยนั้นในช่วงนั้นนะคะ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆอาจารย์ก็ไม่สงสัยอะไรอะค่ะ แต่ก็ไปเล่นบ้านเพื่อนก็ได้ยินบ่อยๆ ก็พอบ่อยขึ้นก็แอบถามอ่ะเพื่อนว่า คุณยายสวดมนต์อะไรภาษาอะไร มันเป็นภาษาเหมือนไม่ไม่เหมือนกันกับของคุณยายเรา แต่ไปสำเนียงที่ว่าคล้ายๆกันนะคะ และทีนี้อาจารย์ก็เลยเพื่อนก็บอกอาจารย์ว่า คุณยายเขาสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อืมเราก็ถามเพื่อเพื่ออยากรู้เฉยๆมันจะมีข้อมูลอะไรนะคะ หลังจากนั้นมาก็เข้าใจว่าสวดมนต์อาจจะมีหลายหลายรูปแบบ เพราะว่าเราเป็นเด็กเราก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายนะคะ ทีนี้พอเราเดินเข้ามาในทางสายนี้ เราเลยเข้าใจ ย้อนกลับไปนึกถึงภาพเดิมๆที่เราเป็นเด็กนะคะ เราก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ย แน่นอนแหละนะคะ สิ่งที่เราเห็นยายเราทำและก็ ในหมู่บ้านหรือ ในสถานที่ต่างๆที่เราเคยไปนะคะ เราย้อนนะคะ เราย้อนความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราเคยเห็นนี่ เราเคยเห็นคนแก่เขาจะพูดภาษาธรรม อ่า ถ้าแถวบ้านอาจารย์นะคะ ส่วนใหญ่หมอธรรม เวลาที่เขาสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็น เขาจะใช้ธรรมในการสื่อการทรงนะคะ และก็ทุกท่านจะรู้จักคำว่าหมอธรรมไหมคะ นั่นแหละค่ะ จะคล้ายๆกัน นี่คือแถวบ้านของอาจารย์นะคะ และก็บรรพบุรุษของอาจารย์นะคะ คุณ คุณยาย ตรงนี้เรียกว่ายังไงนะคะ คือตกทอดลงมานะคะ ท่านก็เป็นหมอธรรมนะคะ ท่านก็ปั่นธรรม ตอนเด็กๆอาจารย์ก็เคยไปดูดวงนะคะ ดูดวงแล้ว ก่อนที่ท่านจะเข้าทรง เนาะ การทรง ท่านก็จะปั่นธรรมก่อน สวดมนต์สวดพุทธก่อนนะคะ แล้วก็ปั่นธรรม พอท่านปั่นไปเรื่อยๆธรรมของท่านนะคะ ปั่นธรรมของท่านเสร็จ ก็จะมีอะไรมาเข้าร่าง มาทำให้ร่างของท่านเปลี่ยนไป นะคะ อันนี้คืออาจารย์เห็น เห็นมานานแล้ว ตอนที่เราเป็นเด็กคลุกคลี เราก็เริ่มรู้ รู้ รู้มาเรื่อยๆนะคะ รู้มาเรื่อยๆ เพราะเราเป็นเด็กที่สังเกตและก็ชอบในเรื่องอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่ก็แค่สงสัยในแค่ในช่วงนึงเฉยๆนะคะ พอเราโตขึ้นเราเลยเข้าใจว่าธรรมตัวเนี้ย เออ มันมีมานานแล้ว มันต้องมีมาก่อนที่ หรือก่อนที่เราเกิด ก่อนที่คุณยายเราเกิด กี่ปีคุณยายเราก็จะเป็นร้อยปีนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปคือก่อนหน้านั้น แต่อาจารย์สรุปให้ไม่ได้นะ ว่า มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนไหน อันนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ แต่ถามกับอาจารย์ว่ามันมีประวัติ ถ้าสำหรับอาจารย์เองคือประวัติ ที่เราเห็น ในปีนี้ ในปัจจุบันนี้ ในอดีตที่ผ่านมาที่เรายัง ยังเป็นมนุษย์อยู่ ตั้งแต่เกิดมาได้สามสิบกว่าปี เห็นไหม เห็นค่ะ เห็นจากคุณยาย แต่ย้อนไปในก่อนหน้านั้น อาจารย์ตอบให้ไม่ได้ว่าเริ่มจากตอนไหน แต่ถามว่ามีจริงไหมมีประวัติมันต้องมีนะคะ เพราะเรื่องเล่าการปฏิบัติการบูชาเขามีมาตั้งนานแล้วนะคะ ผีวิญญาณเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็มีมานานแล้วตั้งแต่อดีต ส่วนในเรื่องของธรรมเนี่ยค่ะ ธรรมที่อาจารย์ทราบนะคะ ก็คือธรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆธรรม นะคะ หลายๆธรรมและภาษาของธรรมก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือแน่นอนนะคะ ธรรม ทุกคนมีไหม ทุกคนมีนะคะ ประวัติอาจจะไม่ชัดเจน แต่อาจารย์มั่นใจว่า ธรรม การปั่นธรรมนั้นมีมานานแล้ว อาจจะมากกว่า ห้าร้อย ปี อันนี้คือ สิ่งที่เราคิดนะคะ ใครที่มาชมคลิปนี้นะคะ ก็พิจารณา ก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่อาจารย์เอามาพูดในวันนี้นะคะ แต่จะให้คิดพิจารณาย้อนไป นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ และเราก็ค่อยมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดี